สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับสกูตเตอร์ RACE X นะครับ รุ่น สามพันสองร้อย วัตต์นั่นเองนะครับ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์นั่นเองนะครับผม คันนี้นะครับ ก็แต่งมาบ้างแล้วนะครับ เต็มๆเลยนะครับผม โช้คกันสะบัดนะครับ หนึ่งตัวตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไฟหน้า ซี เอ็น ซี นะครับของ Spirit Beat นะครับ ส่วนโช้คตัวนี้โช้คหน้าตัวนี้เป็นโช้คลมนะครับของ ดี เอ็น เอ็ม ครับผม ปรับ rebound ได้นะครับผม ไฟหน้าตรงนี้นะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับผม อ่า นะครับ ตรงนี้แต่งหมดแล้วนะครับผม ส่วนล้อยางนะครับก็เป็นยาง slick นั่นเองนะครับผม โดยรวมแล้วท่านใดหาสกูตเตอร์ไฟฟ้ามือสองสภาพดี clean clean สะอาดสะอาดอย่างนี้นะครับ ติดต่อเรามาได้ บอร์ดไฟตัวนี้นะครับทำสีใหม่นะครับ เป็นสีเทานะครับผม ส่วนด้านข้างตรงนี้ไฟเปลี่ยนสีได้หลายหลาย step นะครับผม สามารถใช้รีโมทควบคุมได้ ขาตั้งก็เป็นขาตั้ง robot แล้วนะครับ อ่า ให้ดูด้านหลังครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผม มีไฟเลี้ยวไฟเบรกในตัว โช้คหลังสองตัว จานดิส จานดิสเบรกเป็นจานดิสแต่งแล้วนะครับผม รูชาร์จสามารถชาร์จได้สองช่องนะครับผม ท่านใดมี fast charge ก็ใช้ได้เลยนะครับ ชาร์จไวได้นะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับ อยากมาดูรถตัวจริงนะครับ ก็มาดูได้ที่ซอยวัดพระเงินครับ รับประกันความ clean ครับ เหมือนได้รถมือหนึ่งเลยครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผม ติดต่อสอบถามหรือสนใจทักมาได้นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม อ่า คันนี้นะครับ ราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม แต่งเต็มแบบนี้นะครับผม รถวิ่งน้อยสภาพเหมือนรถมือหนึ่งเลยครับผม คลีนคลีนเลยครับ